คุณชายทั้งสามมาหาอุ๋ยเยียนมีเรื่องสำคัญอย่างนั้นหรือ
ข้าเปาปุ้นจิ้น ได้ราชโองการตรวจสอบคดีโหราจารย์ ไม่รู้ว่าแม่นางจำผู้ตายได้หรือไม่
จำได้ ใต้เท้าเฉินมาฟังข้าพรหมฉินคุยเรื่องดาราศาสตร์และโหราศาสตร์กับข้าบ่อยครั้ง
แต่เท้าเกาล่ะ
ใต้เท้าเกา ก็จำได้เช่นกัน ใต้เท้ามากมายต่างก็เคยมา ก่อนที่พวกท่านจะมาก็น่าจะ มีคำตอบอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุ แต่เท้าเฉิน ตายบนขบวนรถบุพชาติของแม่นาง ไม่รู้ว่าแม่นางเห็นสิ่งผิดปกติหรือไม่
ตอนนั้นข้าตกใจยิ่งนัก ผู้ติดตามก็มาคุ้มกันข้าออกไป
ลายบนฉากกั้นของแม่นางงดงามไม่เหมือนใครไม่รู้ว่ามีความหมายลึกซึ้งอะไรหรือไม่
แม้ข้าจะขายศีลไม่ขายกายาแต่ก็ย่อมรู้ว่า ผู้ที่มาที่นี่ มีใครไม่มาเพื่อเสพสุขบ้างล่ะ การวางฉากกั้นไว้ตรงนี้เพียงแต่เป็นการเตือนตัวเองเท่านั้น ว่าสถานที่แห่งความสุขนี้ ไม่มีความจริงใจ
ไม่รู้ว่าแม่นาง จะยอมพบพวกข้าสักครั้งหรือไม่
พบกับไม่พบแล้วอย่างไรหรือ ก็แค่ร่างที่หนังหุ้มเนื้อ ข้ากลับคิดว่าเช่นนี้ เพิ่มความบริสุทธิ์มากกว่า วันนี้ข้าเหนื่อยแล้ว เชิญท่านทั้งสามกลับไปเถิด
ข้าไม่กลัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
<sighs> นี่แต่เท้าทั้งสองข้าว่านะพวกท่านพูดอะไรหน่อยได้หรือไม่ อย่าให้ข้าร้อนใจทุกครั้งได้หรือไม่
ท่านคิดว่าอย่างไร
ตอบได้เหมาะสมสงบนิ่งโต้ตอบเป็นธรรมชาติ ไม่มีพิรุธแม้แต่น้อย
ไม่มีพิรุธคือพิรุธมากที่สุด หยกแขวนปลาคู่ นักรบชั้นสูง ระหว่างสองสิ่งนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ ต้องมีบางอย่างที่เราพลาดไป
ใช่แล้ว จู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ เหมือนข้าเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับหยกแขวนปลาคู่
เฮ้ย หยกแขวนปลาคู่นี่ข้าก็เคยได้ยิน เล่ากันว่าสามารถสร้างภาพสะท้อนคนได้ ชั่วร้ายยิ่งนัก
ภาพสะท้อนคนหรือ
ภาพสะท้อนนี้ลักษณะภายนอกจะเหมือนกับร่างจริง แต่ท่าทางและนิสัยต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เช่นนั้นทั้งหมดนี่ก็ประจวบเหมาะว่าใต้เท้าเกากับใต้เท้าเฉินโดนภาพสะท้อนคนเล่นงาน
ถ้าตามที่เจ้าพูดมาทั้งหมดแต่เท้าเฉินที่ตายไปก็ไม่ใช่ร่างจริง แล้วตัวจริงล่ะ
ก็ต้องถูกฆ่าปิดปากแล้วสิ
ศพล่ะ
ศพคงโดนกำจัดไปแล้วยังหาไม่พบ
เฮ้ยไม่ว่าอย่างไรตอนนี้หยกแขวนปลาคู่ก็คือกุญแจสำคัญหากตำนานเป็นเรื่องจริงเช่นนั้นหยกแขวนปลาคู่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ตระกูลเกา
เจ้า ไปสืบดู
ครับ
เอ๊ะช้าก่อน ข้าไปเองดีกว่าข้าค่อนข้างสนิทกับจวนตระกูลเกา
เช่นนั้นก็ได้ ถ้าระวังตัวด้วย
ได้
ภาพสะท้อนคน เจ้าเจ้า
ใต้เท้า เกิดอะไรขึ้นใต้เท้า
เมื่อกี้ข้าเห็นปลา เห็นปีศาจปลา สีดำตัวใหญ่มากสองตัว ฟันยาวมากๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลยใต้เท้า ใต้เท้า2 วันนี้ท่านสืบคดีเหนื่อยเกินไปต้องพักผ่อนให้มากๆ
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไป
โอ้ดูสิ
ไม่น่าเลย
นี่หัวลุกสู้เลย
น่าขนลุกชะมัด
เมื่อดาวปลาคู่ปรากฏใต้ล่าจะพินาศภาพสะท้อนซ้อนกันชะตาขาด
เขานี่
คนที่ทำนายนั่นไงอ่ะ
ติดเท้าพรุ่งนี้ก็ครบกำหนดแล้วคดีนี้นับวันก็ยิ่งซับซ้อน
จันเจ้า พรุ่งนี้ ช่วยข้าทำเรื่องหนึ่ง แม่นางเสี่ยวชี
ใต้เท้าเปา ทำไมพี่จันเจ้าไม่มากับท่านหรือ
วันนี้เขามีกิจอื่นน่ะ
อ๋อ
จริงสิ ภาพเหมือนที่พูดถึงคราวก่อน
คนที่หยิบหยกแขวนหรือเจ้าคะ ข้ารู้ว่าจิตรกรอยู่ที่ใด
แม่นางโปรดพาข้าไป
ตามที่เต้เท้าเปาพูด น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
ปีศาจปลาสีดำตัวใหญ่ ฟันยาวมากๆ
ฮะ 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 เฮ้ย ย่า ย่า โอ้ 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 ฮะ เรื่องที่เท้าเปาพูดเป็นเรื่องจริง
ท่านมาหาใครเจ้าคะ
ข้ามาหาเหยียนลั่วเหริน
ท่านคือใครเจ้าคะ
ข้าคือ เจ้าเด็กนี่ข้าจะพูดกับเจ้าทำไมรีบไปเรียกแต่เท้าซะ
ท่านอาจารย์มีคนรังแกค่ะ
ฮะ
ท่านอาจารย์มีคนรังแกค่ะ
โอ้ โอ้ ฮะ
สนุกจังเลย สนุกจังเลย ท่านแม่ ในน้ำมีคน
ว้าย อยู่สิ รีบกลับบ้านเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว
ได้ข่าวหรือไม่ มีการพบศพใต้เท้าเฉินในแม่น้ำใต้เท้าเฉินไม่ได้อยู่ที่เทศกาลโคมไฟ
เจ้าเบาๆหน่อย
ทำไมถึงมีใต้เท้าเฉินสองคนได้
ลืมไปแล้วเหรอว่าแต่เท้าเฉินพูดว่าเมื่อดาวปลาคู่ปรากฏภาพสะท้อนซ้อนกัน
ภาพสะท้อนหรือ
ไป
ไต้เท้าเปา ที่พวกเขาพูดกัน
ไปศาลต้าหลี่ ศาลต้าหลี่ แต่เท้าเหยานี่หมายความว่าอย่างไร เหยาจีเนียน ถ้าเป็นอะไรไป
ไต้เท้าเปาไต้เท้าเหยาคนนั้นเป็นสหายของท่านไม่ใช่หรือเหตุใดต้องจับพวกเราด้วย
ข้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ขออภัยที่ทำให้ท่านเดือดร้อน
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ท่านตั้งใจสร้างปัญหาให้พวกข้าใช่หรือไม่
ตอนเกิดเหตุทุกคนอยู่คนละตำแหน่งกัน
คือ
ลืมไปแล้วเหรอแต่เท้าเฉินพูดว่าเมื่อกลุ่มดาวปลาคู่ปรากฏภาพสะท้อนซ้อนกัน
ภาพสะท้อนอย่างนั้นหรือ
ไอ้เท้าเหยา ไอ้เท้าเหยานี่ท่านทำอะไรเนี่ย
ข้าช่วยพวกเจ้าอย่างไรแล้ว
ช่วยพวกข้าท่านทำให้ข้าสับสนไปหมดแล้วเมื่อกี้ท่านเป็นคนจับพวกข้ามาแท้ๆแล้วตอนนี้มาบอกว่าช่วยพวกข้า
นี่ ข้าจะอธิบายไม่ได้นะคนที่จับพวกเจ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ข้านะ
ไม่ใช่ท่าน
ท่านเชื่อข้าก่อนเถอะออกไปแล้วจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะรีบไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
ใต้เท้า
รับเรื่องหรือไม่
เอ๊ะทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่
ใต้เท้าเขียนไว้ว่าถ้าในโจรไม่มีใครอยู่ก็ให้มารอที่นี่
พอดีที่นี่ปลอดภัยใช้ได้เลยนะปาวุ่นจิ้น
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย มันคือหยกแขวนปลาคู่
ท่านหมายถึง ภาพสะท้อนคนเหรอ
ใช่ ทำไมท่านมองข้าอย่างนี้เล่าที่ข้าพูดเป็นความจริงนะ เฮ้ย ข้าหาสิ่งนี้เจอจากโจรตระกูลเกา
หยกแขวนปลาคู่
เฮ้ย อย่าแตะนะ ข้าคิดว่าเมื่อแตะสิ่งนี้แล้วจะทำให้เกิดภาพสะท้อน
เรามาดูกันว่า ภาพสะท้อนคนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
แต่นี่
ใต้เท้าเหยา ท่านได้สองสิ่งจากโจรตระกูลเกามาได้อย่างไร
เฮ้ยเมื่อคืน ข้าเข้าไปที่โจรตระกูลเกา จัดการร่างจริงเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมภารกิจของเจ้า คำสอนไปในอันศักดิ์สิทธิ์จะคงอยู่นับหมื่นปี ตามนี้ละพอข้ากลับมาถึงศาลต้าลีพวกเขาก็ถามข้าว่าควรจัดการกับพวกท่านอย่างไร
จากรูปการที่ท่านบอก แปลว่าเราสามคนเคยเจอปีศาจปลานั่นแล้ว
เราสามคนหรือพวกเจ้าเคยเห็นหรือ
ใช่ แต่ท้าเปาเห็นตอนอยู่โรงเตี๊ยมข้าเห็นตอนทำธุระ
ไม่ใช่แค่เราสามคน เมื่อครู่ มีคนพบศพใต้เท้าเฉินอีกแล้ว
อะไรนะ
เช่นนั้นศพที่ตายตอนเทศกาลโคมไฟที่จริงคือภาพสะท้อนคนหรือ
ใต้เท้าเหยา ข้าอยากให้ท่านไปศาลต้าหลี่บัดเดี๋ยวนี้ยืนยันว่านั่นคือศพใต้เท้าเฉิน
ได้
ใต้เท้าเปาแบบนี้จะอันตรายเกินไปหรือไม่อย่างไรเสียภาพสะท้อนคนของใต้เท้าเหยายังอยู่ที่ศาลต้าลี
ไม่เป็นไรข้าจะระวังตัว ถ้าศพที่อยู่ที่ศาลต้าลี คือใต้เท้าเฉินจริงๆ เช่นนั้นคดีนี้ก็เริ่มมีเค้าลางแล้วสิ
จริงสิ ดูนี่ รู้จักผู้นี้หรือไม่
เอ๊ะ ผู้ดูแลโจรตระกูลเกาเหรอ
นี่คือคนที่เสี่ยวชีเห็นว่าเทศกาลโคมไฟ คนที่หยิบหยกแขวนปลาคู่ใต้ข้าขบวนรถบุพชาติ
อืม
โอ้ มีหน้าเจ้าถึงหาหยกแขวนชิ้นนี้เจอที่จวนตระกูลเกา
คือเขาหรือ จริงๆด้วย ทุกอย่างสอดคล้องกันแล้ว นี่คือแผนชั่วของลัทธิไปเหลียนใช้หยกแขวนปลาคู่ทำภาพสะท้อนคนแทนที่ขุนนางในราชสำนักเพื่อก่อความโกลาหลในราชสำนักหมายที่จะโค่นต้าซ่ง
แต่ข้ายังไม่เชื่อ
ไปรายงานต่อเบื้องบน ท่านคิดเอาเองเถิด
ใต้ใต้เท้าเปา
แม่นางเสี่ยวชี มา
อ๋อ
เป็นอย่างไร
เยลู่เหรินให้นำสิ่งนี้มาให้ ตอนนี้เราต้องไปที่ใด
รู้แล้วว่าเราควรไปที่ไหน
เตะเท้า เตะเท้า เจอแล้ว
เก็บให้ดี
ขอรับ ชุดนี้
ทำไมหรือ
ติดเท้าระวังด้วย ย่า ย่า เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย ย่า ย่า เฮ้ยย่าฮะ เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ย ติดเท้ารีบไป
โย
ย่า
โย
ย่า
โย
ย่า ย่า ย่า